ตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อโต ขนาดเก้านิ้วนะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับ นี่ขนาดเก้านิ้ว สี่พันเก้าร้อย นะ แล้วก็หลวงพ่อโตห้านิ้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยเทิดไทยยี่สิบแปดนะครับผมมาวัดขุนจันทร์นะครับ นี่ครับวัดขุนจันทร์นะครับ อยู่เทิดไทยยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพา เข้าไป วัดขุนจันทร์นะครับ จากปากซอยเข้ามาก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมวัตถุมงคลของทางวัดด้วยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับวัดขุนจันทร์ ก็ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่นะครับตรงนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ สิ่งก่อสร้างภายในวัดนะครับ ภายในวัดก็จะมีราหูอมจันทร์นะครับ แล้วก็จะมีองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับ แล้วก็ พระราหูกลางคืนนะครับ มีคำบูชา ตรงนี้ก็เป็นองค์จตุคามรามเทพนะครับ ครั้งแรกผมเห็นผมนึกว่าพระพรหมนะครับไม่ใช่นะครับก็เขียนว่า จตุคามรามเทพนะครับ สำหรับวัดขุนจันทร์ก็ไม่ไกลจากวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงข้ามนะครับ ฝั่งคลองก็จะเป็นวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาวัดปากน้ำแล้วก็ข้ามมาวัดขุนจันทร์ได้เลยนะครับ อยู่ฝั่งคนละฝั่งครับ นี่ครับข้ามตรงสะพานก็ เชื่อมต่อไปวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิหารหลวงพ่อหยกขาวนะครับ อ๋ออยู่ด้านในนะครับ นะครับ ไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่าครับ ทางวัดปิดไว้นะครับ เข้าไปได้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อหยกขาว และตรงนี้ก็จะเป็น รูปหล่อของ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพามาชม วัตถุมงคล ของทางวัดนะครับ ก็เป็นสมเด็จเสาห้าหลังยันแตกลายงานะครับเกราะเพชร ข้าวสารหินเก้าสิบเก้านะครับนี่ เก้าสิบเก้าบาท แล้วก็จะเป็นพระกิ่งชัยวัฒน์หลวงพ่อโตเนื้อสำริดสองร้อยห้าสิบเก้านะครับ แล้วก็จะเป็นหลวงพ่อรวยทันใจโลหะ สองร้อยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อรวยทันใจ นวโลหะนะครับเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยนะครับ วัตถุมงคลทางวัดก็มีแค่นี้นะครับไม่เยอะนะครับ ด้านล่างก็หมดแล้วนะครับ มีเหรียญหลวงพ่อโตก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็คงมีอยู่แค่นี้นะครับ สำหรับวัตถุมงคล ของทางวัด วัดขุนจันทร์นะครับ ก็จะมีสมเด็จเสาห้าเนี่ยครับ เก้าสิบเก้านี่เหลือไม่เยอะนะครับ แล้วก็พระกริ่งชัยวัฒน์หลวงพ่อโตเนื้อสำริดสองร้อยห้าสิบเก้านะครับนี่ แล้วก็มีหลวงพ่อรวยทันใจเนื้อโลหะสองร้อยนี่ครับ ก็จะมีราคาสูงหน่อยก็เป็นเนื้อนวโลหะนะครับหลวงพ่อ รวยทันใจนะครับเจ็ดร้อยนะครับก็แค่นี้นะครับส่วนเหรียญพระราหูแล้วก็ เหรียญนี้มีแต่ตะกร้านะครับ หมดแล้วนะครับหมดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาเข้าไป กราบหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโต ตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อโต ขนาดเก้านิ้วนะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับ นี่ขนาดเก้านิ้ว สี่พันเก้าร้อย นะ แล้วก็หลวงพ่อโตห้านิ้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็จะมีตะกรุดแก้ปีชงหนึ่งร้อยนะครับ ก็มีพระยันห้าสิบเก้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ